เอาละตอนนี้ผมอยู่ที่บูธจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับ ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เช่นเดิมนะครับ กับการมีรถโมเดลใหม่ๆ มาโชว์นะครับ ผมขอเริ่มที่ Yamaha PG1 แล้วกันนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคอลเลคชันพิเศษนะครับผมก็คือจะเป็น PG1 ที่เขา custom หรือว่าตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของแต่งจากทาง Yamaha เลยครับ ซึ่งมาด้วยกัน 2 แบบ 2 สไตล์นะครับ กับราคา 73,500 บาทนะครับ ราคาจะเพิ่มจากตัว standard เนี่ยเพียงประมาณ 8,600 บาท เท่านั้นเองเราจะได้ของแต่งแบบนี้เลย ก็มากับ 2 คอนเซปต์ครับ กับคอนเซปต์ตรงนี้จะเป็นDusty Tracker นั่นเองนะครับ จะเป็นสไตล์แบบ feel แบบ มีกลิ่นอายของความเป็น cafe racer เล็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชิวหน้าที่เขาตกแต่งเพิ่มขึ้นมาตัวนี้นะครับ จะตัดด้วยลูกลายสติกเกอร์ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวบังโคลนหน้าก็มีการปรับเปลี่ยนแต่งเพิ่มขึ้นมา รวมถึงตัวขาจับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวยึดของทาง Yamaha ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้การเพิ่มบังโคลนหน้าเนี่ยมันจะยกสูงขึ้นจากเดิมนะครับ ของเดิม standard เนี่ยมันจะเตี้ยอยู่ประมาณนี้ เวลาเราเข้าไปลุยดินเนี่ยดินมันจะติด พอยกสูงขึ้นมาตรงนี้ดินมันจะสามารถม้วนผ่านไปได้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวการ์ดแฮนด์บริเวณตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของแต่งตรงรุ่น Yamaha ซึ่งสังเกตดีๆเนี่ยเขาจะมีตัวสกรูเป็นรูตรงนี้ด้วย เราสามารถไปยึดของแต่งที่เป็นชิ้นพลาสติกตรงนี้ได้อีกนะครับผม นอกจากนี้เองนะครับก็ยังมีในส่วนของชุดล่าง ชุดล่างตัวนี้ก็จะมีในส่วนตัวโครงเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัวแข้งกันคอท่อ ตัวนี้สำคัญเลยนะ ถือว่าชุดแต่งตรงนี้เวลาเราไปลุยเนี่ย ตัวนี้มันจะ save ตัวคอท่อได้ด้วยนะครับผม นอกจากนี้เองด้านหลังก็ยังมีตัวเพจที่เป็นตัวเลข 55 ก็ให้ feel เป็นแบบ feel Tracker ที่เป็นเหมือนรถแข่งนิดๆอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม มาอีกรุ่นหนึ่งครับ คันนี้เป็นสีฟ้าที่จอดอยู่เนี่ยจะมากับคอนเซปต์ Escape Camper นะครับ ตัวนี้สาย touring ควรจะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาติดตั้งมาให้กับชุด rack ด้านหน้า ชุด rack ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นของ Yamaha แท้ๆเลยตรงรุ่นนะครับผม แล้วก็ยังมีตัวการ์ดแฮนด์ซึ่งตัวนี้เขาทำเป็นสีน้ำตาลเข้ม มันจะรับกับสีตัวของตัวเบาะด้วยนะครับผม ชุดล่างเขาก็ยังมีให้นะ ก็คือจะมีตัวชุดแข็งด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวโครงเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันดีดตัวนี้ที่ทำสีน้ำตาลรับกระเบาะด้วย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตัว rack ท้ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยเบาะเดิมที่เป็นตัวเบาะตอน2เนี่ยจะถอดออก แล้วก็ใส่เป็น rack ท้ายขนาดใหญ่ เอาไว้มัดเต็นท์มัดของนะครับ ตัวนี้สำหรับการขี่ท่องเที่ยวคนเดียว ก็คือเน้นจุของก็คือมัดตรงนี้ไปเลยนั่นเองนะครับผม โอเค ก็อันนี้เป็นแค่ PG1 ที่เขาตกแต่งมา ซึ่งมีจำนวนจำกัดนะครับ กับราคา 73,500 บาทเนี่ย มีแค่อย่างละ 200 คันเท่านั้น เพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มไหมคุ้มแน่นอนครับ ราคาเพิ่มจาก standard เพียงแค่ 8,600 บาท คุณได้ของแต่งแบบนี้เลย ถ้าไปซื้อแยกชิ้นเนี่ย เอามารวมกันแล้วอ่ะก็ราคาเกิน 8,000 แน่นอนครับผม มาครับอีกรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้เปิดราคาอย่างเป็นทางการแล้วครับ กับ New Yamaha Exciter 155 ครับ กับราคา 79,500 บาทนะครับ คือถ้าเทียบกับของเดิมเนี่ยต้องบอกว่าราคาเพิ่มมาแค่ 4,500 บาท แต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยแน่นอนว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ ผมจะพาดูนะครับว่ามีจุดไหนที่มันเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่าเริ่มจากตัวสีสันก่อนเลย ตัวนี้เขามาด้วยกัน 3 สีนะครับ และตรงกลางผมตัวนี้ก็เป็นสีใหม่เลยนะครับ จะเป็นสีลักษณะที่เป็นสีเทาด้านนะครับ แล้วก็จะตัดด้วยลวดลายสติกเกอร์ที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสงนั่นเองครับ จุดด้านหน้าที่มีการปรับเปลี่ยนไปก็จะเป็นเรื่องของชิวหน้า ตัวนี้ตัวชิวเนี่ยดีไซน์มันจะแหลมคมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีตัวช่องดักอากาศที่เขาเจาะเพิ่มมาตัวนี้นะครับ รวมถึงตัวชิ้นหน้าตัวนี้ ตัวเก่าเนี่ย layer มันจะเป็นชั้นเดียว แต่ว่าครั้งนี้เขาดีไซน์ให้มันเป็น 2 ชั้นนั่นเองครับ ส่วนตัวระบบไฟนะครับ ตัวไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ไฟ daytime running light เนี่ยยังคงเป็นไฟ LED เช่นเดิมนะครับ จุดสำคัญที่เขาปรับเปลี่ยนมาครั้งนี้ก็คือตัวชุดด้านหน้านั่นเองครับ ชุดด้านหน้าครั้งนี้เนี่ยมากับระบบความปลอดภัยที่เป็น ABS ครับผม เพราะว่าหลังจากนี้ในกฎหมายบ้านเราในส่วนของมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคลาส150 ก็จะต้องมี ABS เป็นพื้นฐาน ตัวนี้มี ABS มาให้แล้วนะครับ และที่สำคัญเลยตัวระบบคาลิเปอร์เบรกนะครับ ตัวนี้เป็น 2 pot แล้วด้วยนะครับ ก็เพิ่มความมั่นใจในการเบรกเข้าไปอีกนะครับ ตัวจานเบรกก็มีการขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ จากเดิม 245 มิลเป็น 267 มิลนะครับ เพื่อรองรับกับตัวโรเตอร์ของ ABS นั่นเองครับ ส่วนจุดอื่นๆนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวกุญแจตัวนี้จะเป็นตัวกุญแจ smart key แล้ว พกกุญแจไว้เดินเข้ามากดปุ่มสตาร์ทรถเปิดเบาะได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีตัว AC Socket Power ที่สามารถเอาพอร์ต USB มาเสียบเพื่อชาร์จสมาร์ทโฟนได้ด้วย อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวของรูปทรงเบาะนะครับ ตัวเบาะรุ่นเดิมเนี่ยมันจะเป็นเบาะที่เป็นค่อนข้างเป็นแฟลตเรียบเป็นตรงๆไปเลย แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยตัวเบาะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยตัวเบาะคนซ้อนจะมีการยกสูงขึ้น แบ่งระดับชัดเจนเป็นเบาะ 2 ตอนนั่นเองครับ และนี่คือ New Yamaha Exciter 155 ครับ ใครสนใจมาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์ได้เลยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรุ่นอื่นที่น่าสนใจของ Yamaha อีกครับผม 489,000 บาท นี่คือค่าตัวของ New Yamaha MT-09 SP นะครับ ครั้งนี้ถือว่าปรับเปลี่ยนโฉมไปหลายจุดนะครับผม ก็อย่างตัวด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าชุดโคมไฟหน้ามีการดีไซน์ใหม่นะครับ รวมถึงตัวบอดี้ของถังน้ำมันก็มีการดีไซน์ให้มันดูสปอร์ต และก็มีเหลี่ยมคมมากขึ้นนะครับ ตัวหน้าจอ TFT ครั้งนี้ก็พิเศษด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น Y Connect ซึ่งมันจะเหมือนอยู่ที่อยู่ในตัว X-Max เลยนะครับผมเราสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อดู Garmin Street Cross ได้ด้วย และที่สำคัญครับโหมดการขับขี่ก็มีการปรับเปลี่ยน เราสามารถปรับโหมดการขับขี่จากตัวสมาร์ทโฟนของเราได้นะครับผมเพื่อให้เชื่อมต่อกับตัวรถได้เลยนะครับ นอกจากนี้เองเรื่องของชุดหน้าไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คอัพคายาบ้ากระบอกสีทองแบบนี้ ก็คือจะเป็นพิเศษตรงที่ว่ามันจะเป็นคายาบ้าพรีเมียมนะครับ แล้วก็ตัวคาลิเปอร์เบรกตัวนี้จะเป็น Brembo ที่เป็นโลโก้แดงด้วยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับผม ส่วนตัวโช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นโช้คอัพ Öhlins ที่เป็น full adjust เลยสามารถปรับได้นั่นเองครับ นอกจากนี้เขายังมากับสีใหม่ที่เป็นตัว Icon Performance ด้วยนะครับ จะเห็นว่าลวดลายมันจะเป็นสีเทาแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวล้อที่เป็นล้อแม็กสีน้ำเงินนั่นเองครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของ New Yamaha MT-09 SP ครับ น่าสนใจเลยครับผม เปิดราคาแล้วครับกับ Yamaha Fazzio Fila Limited Edition ครับ 62,900 บาทครับ ก็ตัวนี้แน่นอนว่ามีการ collab กับแบรนด์เสื้อผ้าอย่างตัว Sportswear ที่เป็น Fila นั่นเองครับ จุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของโทนสีนะครับผมเขาจะมากับโทนสี 3 สีก็คือจะเป็นน้ำเงินขาวแล้วก็แดงนะครับ ก็จะล้อไปกับตัวโลโก้ Fila นั่นเองครับ จุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกรอบไฟหน้ากรอบไฟเลี้ยวตัวนี้จะมาเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวบังโคลนหน้าจะมีโลโก้ Fila ติดตั้งมาด้วยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีตัวเพจโลโก้ที่เป็นโลโก้ Fila ตรงนี้ แล้วก็ตัว F icon ตรงนี้ด้วยนะครับผมถัดมาในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ก็จะเป็นกรอบสีแดงเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีกิมมิคเล็กๆ ก็คือตัวโลโก้ Fila ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว F icon ตรงนี้มันจะมีในส่วนของตัวพรายน้ำคือเวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเรืองแสงด้วยนะครับผมโอเค ตัว flatboard ตัวนี้ก็ตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ตัวฝาปิดช่องเก็บของฝั่งซ้ายก็ตัดด้วยสีแดงนะครับ นอกจากนี้เราจะเห็นตัวโลโก้ Fazzio X กับ Fila ตรงบริเวณ flatboard ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ และจุดสำคัญเลยก็คือด้านข้าง ด้านข้างเขาจะมากับตัวโลโก้ Fila ที่เป็นลายสติกเกอร์ที่ทอดยาวอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณมามองใกล้ๆครับ คุณจะเห็นโลโก้ที่มันเป็นตัวนูนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ของ Fila แล้วก็ตัว F icon ที่เป็นตัวนูนอยู่ด้วยนะครับผม ก็จะเด่นด้วยตัวเบาะสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็มือจับด้านหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองครับ ตัวชิ้นครอบไฟต่างๆ ด้านหลังครอบไฟก็เป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ตัวครอบไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีแดงด้วย นอกจากนี้นะครับตัวล้อแม็กล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กสีแดง ซึ่งมันจะมีเฉพาะในรุ่น Fazzio Fila Limited Edition เท่านั้นเองครับสำหรับตัวนี้นะครับผลิตมาแค่ 2,500 คันเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ต้องรีบจองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขายังมีคอลเลคชันเสื้อผ้าที่ตรงรุ่นด้วย ด้านหลังจะเห็นเลยว่าจะมีแจ็คเก็ตมีหมวกกันน็อกที่ตรงรุ่นด้วย โอเคครับ หลังจากที่เราดูฝั่งสปอร์ตไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูฝั่ง automatic ไปแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีครับ นั่นคือเทคโนโลยีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับสำหรับทางยามาฮ่านั่นเองครับ แล้ววันนี้เขาเอานวัตกรรมที่เป็นเทคโนโลยี ซึ่งเป็นตัว prototype เนี่ยมาโชว์ นี่คือ Motoroid 2 นั่นเองครับ Motoroid 2 ตัวนี้เป็นการโชว์นวัตกรรมเรื่องของการทรงตัว ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวรถเนี่ยมันขาตั้งอ่ะมันจะไม่ติดพื้นเลยนะครับ มันจะเป็นการทรงตัวด้วยระบบที่เป็นตัวแกนกลาง IMU ตัวนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์ในการ balance ว่าตัวรถเอียงไปทางนี้ ตัวมอเตอร์จะดันไปทางไหนอะไรเงี้ยครับ จะคล้ายๆกับตัวที่ตากล้องผมถืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรนินอะไรเงี้ยครับ มันจะหาศูนย์กลางให้เลยนะครับ แล้วก็Motoroid 2 ตัวนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นการ develop มาเป็นรุ่นที่ 2 แล้ว รุ่นแรกเนี่ยจะเป็น Motoroid 1 เขาจะเริ่มต้นที่ปี 2017 แล้วก็ตอนนี้มาถึงปี 2024 ตัวนี้ก็เป็น Motoroid 2 แล้ว ก่อนหน้านี้รุ่นนี้นะครับได้ไปโชว์ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์มาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นอกจากการทรงตัวตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าตัวรถเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะมีทั้งฝั่งขวา ฝั่งซ้าย แล้วก็บริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ กล้องเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะ detect ตัวใบหน้าหรือว่าตัวสรีระของเรา ซึ่งตัวนี้มันสามารถจดจำเจ้าของได้ด้วยนะครับ รวมถึงจะมีเรื่องของคำสั่งเสียงด้วยในอนาคตที่เขาจะติดตั้งขึ้นมาในตัว Motoroid 2 นั่นเองครับ แล้วก็ลักษณะการค่อมลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีการดีไซน์ตัว handlebar เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ คือถ้าเราค่อมไปเนี่ยมือเราจะจับตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเข่าเราจะอยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็เท้าเราจะวางไว้ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆตัวรถเนี่ยนอกจากการนั่งขี่แล้วเนี่ยครับมันจะสามารถทำเป็นลักษณะเหมือนยืนขี่ได้ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเปิดให้สูงขึ้นมาเพื่อรองรับในการท่าที่จะเป็นท่าการยืนขี่นั่นเองครับ โอเค นอกจากตัว Motoroid 2 แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการนำเทคโนโลยีในการทรงตัวเนี่ยไปใส่ในรุ่นที่เป็นรุ่นตัว Yamaha e-Love ด้วย Yamaha e-Love มันจะเป็นรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วง Develop ซึ่งใกล้จะเป็นรถที่จำหน่ายได้จริง ๆ ด้วยนะครับ ตัวนั้นก็จะมีเทคโนโลยีการทรงตัวแบบ Motoroid 2 เนี่ยติดตั้งอยู่ด้วยนั่นเองครับ เอาละครับและนี่คือไฮไลท์ทั้งหมดของบูธจักรยานยนต์ยามาฮ่านะครับ ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งสปอร์ตบิ๊กไบค์ automatic ครับ รวมถึงเทคโนโลยีรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็มาได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครับ งานจะมีไปถึงวันที่ 7 เมษายนนี้นะครับผมก็มากันเยอะๆครับ โปรโมชั่นมีมากมายครับสำหรับบูธจักรยานยนต์ยามาฮ่านั่นเองครับ